เช้านี้ช่างบูมาตรวจงาน อันนี้ให้ช่างดมพันโมไว้เมื่อวานนะครับ เป็นได สตาร์ท เอ็กซ์ Max สามร้อย ก็ให้พันมาระยะหนึ่งแล้วแหละครับ ก็ประมาณ น่าจะ หกเจ็ด ลูกแล้ว อ่ารวมสองลูกนี้ ก็เลยมาตรวจงานดูว่าอ่าเป็นยังไง เพราะว่าต้องตรวจด้วยทุกครั้งนะครับ อ่าเพราะว่า ช่างก็อายุเยอะแล้วสายตา อะไรก็ เปลี่ยนไป นะครับ เอามาดูทุกคนเห็นไหมอะไรผิดผิดพลาดตรงไหน เห็นไหม นี่นะครับ ลูกนี้นะครับ อ่า อ่านี่นะครับ ช่างบูจะบอกนะครับ สี่รอบใช่ไหมครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ให้พันสี่รอบสองชั้นนะครับ เบอร์ สิบเก้าอ่านะครับ นี่ ก็เห็นเห็นเลยครับเนี่ย จับขึ้นมาเห็นเลย สามรอบใช่ไหมครับ อ่า ไม่ได้นะครับ ไม่ผ่านนะครับจะได้ให้แก้ไขใหม่นะครับ ช่างบูต้องตรวจงานก่อนนะครับ ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามมาตรฐานช่างบูนะครับ ไม่ได้นะครับ อ่า แล้วการบัดกรีแบบนี้ก็นี่ถือว่าไม่ผ่านนะครับ ช่าง บัดกรีแบบนี้ดูดูให้ดูใกล้ๆครับ เห็นเห็นไหมครับ ชนกันแล้วนะครับเนี่ย ไม่ได้ อันนี้ต้องแก้จะให้รื้อทำใหม่นะครับ โอเคครับ งานพันงานโมต้องให้ได้มาตรฐานนะครับ